พ่อใหญ่แดง จะได้กินอีกกี่บ่ล่ะพี่น้องกลับมาหนองเก่า <laughs> ไปหนองกลางโค้งก็บ่ได้พี่น้องบ่ได้จักตัวโอ้ย
อันตรายเนาะ
ใจแม่นเราหากินบ่หมานอีหลี
อันตรายเนาะ จะไปนอนแหขึ้นมาบ่ได้
มันเลิกแห้งจ้ะอยู่ล่างอยู่ตารางน้ำมันเลิกท่วมหัวเลย
เย็นเป็นตะเกียบมันกี่ตะคิวตาย
แล้วก็น้ำก็เย็นยานเป็นตะคริวว่าซั่น กลับมาหาน้องนี่ว่าซั่น เอาจัดไปพ่อใหญ่คำเอ้ย ขอกินน้ำปู ลูกหลานมากินเนี่ยจักตัว โอ้ยเมื่อยเลยปูเอ้ย
กดบ่ได้ สิว่านบ่คือ
โอ้
บ่
รุ่นน้ำกันพี่น้องจักสีใดบ่ได้
โอ้มองนี่มองเพีย แปะจกเนาะมันเหลือแข็งเนาะ มันแข็งเลยตื่นนะ
เป็นตาบ่ได้แท้น้อ เป็นตาบ่หมานแท้น้อ <laughs>
ตึงรวด
ถึงหยังน้อบ่ตัวข่อยคือวังหันอีกอยู่บ่
บ่ของแท้ของแท้
มา
ตึงอยู่แต่ว่าสิเป็นปลาหยังตึงแห้งเลยว่าหั่น
วังหันตัวข่อยว่าตึงพี่น้องเอ้ยบัดเอาขึ้นมา หัวปวกว่าซั่น
ตึงดีแห้ง แต่ว่าสิเขาเข้าบ่ คือมีกี่เหลือจ้อย
ไปแล้ว
ว่าหั่นตึงอยู่ โอ้มันออกแล้วซั่นน่ะตึงใหญ่นึงไง
บ่ได้จักตัวพี่น้อง
บ่อยู่
มันไหม
โอ้ยเอาอีกแล้วปูเฮ็ดจังซี่เนาะมันเนาะ โอ้ย
ดึงขึ้นแน่ทรงนั่น
โอ้ยจังซี่ จะให้งุ่มบ่ได้นี่ โอ้ตึงอยู่ว่าหั่น
งมที่ละอ้าย ห่าวบ่ได้เด้ งมเบิ่งดู มันบ่เลิกบ่แม่นบ่
มันเลือกอีกแล้ว
เออมันก็งมเบิ่งที่ล่ะจิกแหไว้งมเอา
วานไปแล้วเขาไม่ตึงตึงปล่อยต้อง บ่ได้ปล่อยต้องมาโอ้
เออ
ปลานี่เนาะ โอ้
โอ้
ขนาด อยู่เรื่องแขนเครื่องหนึงยังลงไปหนองหนองเครื่องหนึงอีกตัวนี้ เอาเด้อ โอ้ปลาอย่างว่างตำมึงแห้งหนึ่งตึงเลย
จักแล้ว
บ่อยู่ โอ้ โอ้ เจ็บอีกแล้ว